ไม่น่าจะทันแล้ว4 นาทีแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้อะไรอย่างงี้ อย่างงี้โยก็สวัสดีกันด้วยนะครับเฮ้ย ท่านผู้ชมสังเกตอะไรไหมครับ ดวงข้างผมเฮ้ยผีเฮ้ย ปัญญาอ่อน ก็สำหรับตัวละครในวันนี้ที่ผมจะเล่นนะครับก็ตัวนี้เลยนะครับเก็งก้านะครับผมเป็นตระกูลผีนะครับอันติของเขาบอกเลยว่าโหดมากเลยนะครับเป็นทำการเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็เพิ่มความเร็วในการวิ่งนะครับผมทำให้เราหนีหรือว่าออกจากไฟหรือว่าหนีไปทำแต้มก็ได้นะครับในวันนี้ผมจะมาเล่นแกงก้าสายทำแต้ม อุ้ย โหดนะ โหดนะ ก็มาดิว่าจะตึงขนาดไหนกันเชียว โกเลย เดี๋ยวรอบนี้ผมเล่นเป็นฟาร์มนะ ผมเอาเลยผมเอาแน่ผมเอาฝั่งนู้นแน่ผมไม่ไหวแล้ว มันจะตึงเกินไปแล้ว ที่จริง ผมคือตอนที่ผมเล่นเอาจริงใช่ปะมิ่งมันไม่ชนะเลยเว้ยคือ ผมงงกับตัวเองมากๆเลยอ่ะคือแบบตอนติดเล่นอ่ะมันชนะอย่างบ่อยอ่ะ ตอนที่แบบไม่เล่นจริงจังอ่ะ ชนะอย่างบ่อยแล้วพอผมจริงจังปุ๊บโอ้ยเละ ใครที่เข้ามาเล่นนะฮะแล้วก็ไปดูประวัติผมได้นะ SAHARAT พิมพ์ไปเลย แพ้มีแต่แพ้ผมบอกเลยผมหัวร้อนแบบ โอเคไม่ตอนนี้ผมจะไม่หัวร้อน ในผมจะเอาจริง การเกิดการตีกัน เน้นนี่ก็ ไปเลยลดการตีกันไม่น่าจะทันแล้วฮะไม่น่าจะทันแล้วบอกว่าไม่น่าจะทันแล้วไม่น่าจะทันแล้ว ไม่น่าจะทันแล้ว เฮ้ย ไม่น่าจะทันแล้ว เฮ้ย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  โอเคสายทำแต้มสายทำแต้มสายทำแต้มโอ้โหมึงจะบุกอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โห ต้องเตือนสติตัวเองว่า อย่าฟาร์มมากเกินไป เดี๋ยวมันจะเสียเอานะเราเป็นฟาร์มนะต้องทำหน้าที่ดีที่สุด ต้องพาทีมไปสู่ชัยชนะเยลู นานครั้งจะมีคำนี้สักทีนะ มาแล้วครับท่าสองท่าสองท่าวาร์ปนะดูปึ๊บอึ๊บโอ้โหท่าสองโกงโกงบอกแค่นี้โกง คอยดูคอยดูคอยดู ไม่ได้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  เฮ้ย เฮ้ยถอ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 ยเกินเกิน เกินเกินเกิน เกิด ไอ้กาเบียดมานี่จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหน เฮ้ยเวลได้ยังไงวะน่ะ เออจะวาร์ปก่อน เฮ้ยเพื่อนถอยก่อนนะ ขอร้อง ขอร้องขอร้องขอร้องถอยก่อนขอร้อง ขอร้องถอยก่อน ผมเนี่ยถอยก่อน เฮ้ย เล่นกันดีๆเป็นไงวะเฮ้ยโอเค ตอนนี้เราพัฒนาการล่างแล้วนะครับ โกรธแล้ว ปกติผมไม่อยากเล่นตึงๆแต่แบบ มันต้องทำว่ะ มันต้องจำใจเล่นแบบตึงๆว่ะแต่อันติผมมาแล้ว แต่โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้นี่มันปล่อยได้ยังไงล่ะเฮ้ยก็เนี่ยน่ะทุกคนดูดิมัน จะไม่ยังไงได้ยังไงล่ะดูดิ โอ้ผมโคตรหัวร้อนเลยว่ะ อ้าวเอ้ย ผมจะเล่นดีๆแล้วนะเพื่อน ไม่ชูโลงเลยอ่ะ นี่เนี่ยมึงไปไหนจะไปไหนไปไหนไปไหนจะไปไหนปิกาจูปิกาจูเหรอปิกาจูปิกาจูดิ นึกว่ากลัวไหม นึกว่ากลัวเหรอนึกว่ากลัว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 ถอยกลัวกลัว กลัว เฮ้ยผมไม่ชอบเลยว่ะเล่นอย่างนี้ เฮ้ย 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 โอ้ยเอาเป็น4 นาทีแล้วเนี่ย โอ้โหอะไรทุกคนก็ดูเอานะ ผมหัวร้อนได้ยังไงวะนี่นะนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุดมการณ์อุดมการณ์SAHARATอุดมการณ์ลูก อุดมการณ์นะคะอุดมการณ์นะคะ ไม่เอานะคะ อุดมการณ์เราแน่วแน่นะ เฮ้ย อุดมการณ์แน่วแน่ โอ้ยเข้าไม่ได้อะมันเข้าไม่ได้ว่ะเฮ้ย เออเออเออเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเออเออ เออผมจะกลับดีไหมวะ เอานะ อยากเข้านะแต่ว่า กลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกัน อุดมการณ์แล้วเนี่ยเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเอาเร็วนะเฮ้ย เนี่ยผมถ้าผมไม่มากันมันก็จะเอาแต้มเรื่อยๆเลยนะเนี่ย เออ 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 เนี่ยแล้วเวลมันเท่าไหร่กันเนี่ยเฮ้ย อุ้ย โอ้อะไรอย่างงี้เออเออเอออย่างงี้นะเออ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  เออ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 เดี๋ยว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 มาฮิโตะครั้งนี้อิโกะอะไรก็มาเหอะตอนเนี้ย โอ้โหไม่ได้ว่ะลีโลลีโลลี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  โถยปิกาจูน่ะหนี ตอดไปตอด โถยไม่ได้ว่ะ มันเอาแล้วมันเอาผมแล้ว ตายเฮ้ยเฮ้ยรอดได้ไงวะ เดี๋ยวข้างล่างเยอะข้างล่างเยอะไปช่วงล่างก่อน ข้างล่างเยอะ โอเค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 อุดมการณ์แน่วแน่เร็ว เอาแล้วข้างบนปล่อยได้ยังไงล่ะเฮ้ย เร็ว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 ปิกาจูจะมาแล้วปิกาจูจะมาแล้ว สวยสวยอ่ะสวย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  อุดมการณ์แน่วแน่เร็ว อันนี้ผมรีบเลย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  ฟึบปั๊บ เป่าไปไว้กิน เร็วเร็วเร็วเพื่อนตีทันเดอร์แล้วฮะ โอเคเพิ่มคูณ2ครับแต้มคูณ2แต้มคูณ2เอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่าแต้มคูณ2เอาเลยดีกว่า เอาละจะเอาแต้มมานะ จะเอาแต้มมานะ เออ โอเคเพื่อนเพื่อนรับช่วงต่อทีรับช่วงต่อทีเพื่อนรับช่วงต่อที อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ5 4 3 2 1รวมแต้ม เราน่าจะได้เยอะกว่าเราอุ้ย สวย โอ้ย ตัวเล็กจะตกแล้ว อุ้ย MVP โอ้ย เหมือนยกอกออกจากภูเขาเฮ้ยยกภูเขาออกจากอกเฮ้ยถูกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเค ตานี้เพื่อนเพื่อน เล่นดี เล่นดีทุกคน เล่นกันดีๆเล่นไงวะ เฮ้ยผมไม่ชอบเลยว่ะเล่นอย่างนี้ โอ้โหอะไรทุกคนก็ดูเอานะ ไม่ใช่ผมหัวร้อนได้ยังไงวะนี่นะนี่นะก็เป็นยังไงกันบ้างครับ <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไรต่อไปหรืออยากให้ผมเล่นตัวละครอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้นะครับก็สำหรับวันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ผมสนุกมากเลยนะแล้วก็เฮ้ยหัวร้อนมากๆเลย <laughs> ถ้าใครอยากเล่นนะครับแอดมาเลยนะครับ SAHARAT แล้วก็ เจอกันนะครับบ๊ายบาย